วันนี้วันที่ สิบแปด สิงหา สองห้าหกหก นะคะ ไอ้ที่เราเห็นอยู่มันคือเชือกเนาะ คืออย่างนี้มันเป็นรูอยู่อย่างนี้เราไม่มีฝ้านะคะ เวลาเรากวาดทำความสะอาดข้างบนอะฝุ่นมันจะลงตามเนี้ย ข้างล่างมันก็เลอะไปอีกทีต้องทำความสะอาดสองต่อ
พื้นตรงนี้ไม่ได้ทำเองนะ <laughs> ไม่ได้ทำเองนะ
อืม อันนี้ อันนี้แต่ว่าเราก็ดัดแปลงเอาค่ะ
เออ ไอ้นี่ไม่
ช่างอันนี้ช่างจ้างช่างเขาทำ
เอออันนี้ไม่ใช่ช่างจานนะ
รูเบลอเลยค่ะ เห็นไหมนี่นี่ เห็นไหมทำมันมีปัญหาคือ ฝุ่นมันลงมาข้างล่าง เราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ค่ะ เราไม่ได้ตีฝ้าไง เราเอางานศิลปะไปเลย เสียงดังนิดนึงนะ นี่ ใช้แม็กลมยิงยิงยิงเอานะคะ ดูเสียงดังไหม ก็ประดิษฐ์ประดอยกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวว่าไปดูอีกทีตอนเสร็จนะคะ เรื่อยๆ เดี๋ยวทำตรงนู้นด้วยค่ะ ตรงเวทีอ่ะ ยังเหลือตรงนู้นอีก ห่างเหมือนกันค่ะ ช่างเขาไม่ทำไม่ชิดเลยอ่ะ ตีแบบนี้เลยอ่ะ ดูแต่ละแต่ละร่องคือห่างกันมาก ฝุ่นมันลงเนาะ